One two three.
สวัสดีแม่จ๋าแม่แม่จ๋าสวัสดีค่ะเลย เจ็ดแม่จ๋าแม่จ๋า
One two three.
one two three four five six seven eight nine ten one two three four five eight nine ten สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องชบาจ้า
แม่อจ้า
วันนี้พามากินอัน orange แล้วก็พังอันแล้วก็แล้วก็กระลับกระลับพังพังก็โชว์เบิ้งบ่
โอเคจ้ะ เห็นแล้วจ้ะ
อะไรบ่
อะไรสุดๆจ้ะ
แล้วก็มีน้ำปลาของน้ำจิ้มจ้า
จ้า น้ำปลาว่าดังๆได้ไหมล่ะลูก น้ำปลาจ้า
น้ำปลาจ้า
จ้า โอเค
น้ำปลาของน้ำจิ้มอร่อยอร่อยน้ำจิ้มจ้า
โอเคจ้า ของแม่จ๋ามีอันนี้เด้อ อันอหย่างกับป่นจ้า แล้วก็อันแจ่วบองเด้อจ้า แล้วก็มีหมกปลาซิวจ้า แล้วก็มีอันส้มผักจ้า ส้มผักกาดเขียวปีแล้วจ้ะ
น้ำจิ้มอย่าบังบ๊อบเบิ่งจ้าแซ่บแซ่บอากาศหนาวอากาศหนาวจ้า มีใส่เสื้อแขนยาวแบล็กจ้า
อืม
แม่จ๋าคือบอกว่าอากาศหนาว อากาศหนาวแล้วก็แล้วก็ใส่เสื้อแขนยาวแล้วก็ขี่จักรยานแล้วก็ปั่นจักรยานไปเล่น
อ๋อ
จะเบิ่ง
จ้าจ้า
แต่วันมันสบายแซ่บแต่วันมันสบายแซ่บจ้า
อื ม
โซ่เอาเล่นบ่จ้า แล้วก็โซ่ของเล่นบ่เบิ่งมันสบายอยากเอาบ่ฉันเอาวันนี้ไปเลยเด้อืมแม่จ๋า I love you เด้อ
อืม
นะ
ขอบคุณจ้า
ต่อไปแม่สบาบ่หาสิดูเด้อ
จ้า
ต่อไปเฮ็ดเฮ็ดน้อยหน่อยหลายเด้อ
จ้า
แม่จ๋าเอาเขาบ่
อืมขอบคุณจ้าขอบคุณค่ะ
จึ๊ดพอแม่จ๋าเบิ่งจึ๊ดพอ
อืมพอจ้ะลูกประจำหลายเรื่องแล้ว
จ้าแม่สบายนะมันจะแม่สบายใจดีเนาะ
จ้า
แม่สบายจำค่อยๆเนาะแม่จ๋า
จ้าลูก
อืมอืมอืม
อืมอืมขอบคุณจ้าลูกลองกินดูแล้วมีสปาเกตตีแล้วจ้า
มีสปาเกตตีนะกินกับเบิ้งแม่จ๋าแม่สบายกินมันนี่เบิร์ก็ได้เนาะแม่จ๋ากินสปาเกตตีแม่สบายกินสปาเกตตีได้เลยบ่
จ้า
อะไรบ้าจ้า คนนะ ต่อไปนุสบาชันเรียนของเล่นนะ อืม สบาชันเรียนของเล่นนะ อืม
เอาคือบอกเราคือบ่กินอะลูก
แม่บงอันนี้บ่สาว
อืมบ่ว่าบ่เป็นหยังแล้วก็เซาลูก
เป็นยังคือ
คันแพ้ในต้องใช้เวลาจ้ะ
ใช้เวลาอย่างนะ
หลายมื้อจ้ะโดนเซาๆจ้ะ จ้ะมันก็จะเริ่มเซาเรื่อยๆเรื่อยๆจ้ะ
เดี๋ยวเรื่อยๆจี บ่บ่บ่เป็นอีไตไตบ่
จ้ะ
ไปเบิ่งแค่ก็ยากก็ยากเนาะ
จ้า
มันมืด
จ้า
อยากจะฝนตก แม่นบ่
จ้า
นึกสบายใจเย็นเนาะ
จ้าลูก
ตอนนี้สบายบ่เอานี่สบายบ่ได้เอาอะไรจ้า ขอตัวลา ขอคลิปนี้นะสบายจิ ขอตัวลา ขอตัวลาคลิปนี้นะสบายจิตัวลาก่อนเด้อจ้า เด้อจ้านะสบายคลิปนี้ก็ตัวลาด้วยจ้าบอกแล้ว
อ๋อโอเคจ้า
คลิปนี้นะสบายจิตัวลาด้วยจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย